ครับสวัสดีครับพี่น้องสุภุชนครับวันนี้เอาเทลาได้มีโอกาสมาทำข่าวอยู่โรงเรียนนี่ครับพี่น้อง <coughs> โรงเรียน อ่าอย่างแต่ผมมาก่อนเด้อพี่น้อง โรงเรียน สี่ร้อยประสานใจราชศิษย์สี่ร้อยประสานใจราช เป็นโรงเรียนที่อยู่ อ่า ต่างจังหวัดครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆอยู่ที่โรงเรียนพี่น้อง นะครับ ซึ่งโรงเรียนเพิ่นก็ได้ทุบ อาคารหลังเก่า ออกแล้วก็เพิ่นสิสร้างเป็นอาคารหลังใหม่ ซึ่งห้องพักครูก็อยู่นี่ครับอยู่ระเบียงออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ระเบียงกับห้องนี่ห้องพักครูครับแล้วก็โรงเรียน แต่ละห้องนำครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาจะพาชมบรรยากาศรอบๆโรงเรียนครับพี่น้องครับ ชมบรรยากาศเป็นโรงเรียนวัดเนาะพี่น้อง เอ่อ โรงเรียนวัด เอ่อ โรงเรียนวัดสี่ร้อย อ่า โรงเรียนวัดสี่ร้อยพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งกล้องหน้า กล้องหลังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง ครับ นี่เป็นอาคารเรียนพี่น้อง ยังเป็นอาคารเรียนเป็นไม้อยู่พี่น้อง เห็นบรรยากาศแล้วคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนพี่น้อง นะครับมากับทีมข่าวของ วิทยุสภาครับพี่น้อง ท่านผอ.กำลังให้สัมภาษณ์อยู่พี่น้อง จะเป็นหม่องจอดจักรยาน นี่เป็นนักเรียนอนุบาลพี่น้อง เป็นบริเวณวัด มีโดมหลังคาใหญ่ เป็นโรงเรียนวัดสี่ร้อย ครับพี่น้อง นี่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นำครับเนี่ยเป็นวัด ทางนี้จะเป็นวัดครับ เป็นโรงเรียนวัดสี่ร้อย บอกไปครับ บรรยากาศร่มรื่นพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ว่ามีอย่างไรครับเอาเดลาพาพี่น้องมารับชม บรรยากาศดีๆอยู่วัดสี่ร้อยครับ จัง จังหวัด จังหวัดจัง อ่างทองพี่น้องอ่างทอง ครับ นึกซื้อบ่ให้ออกพี่น้อง <laughs> เออ มาทำข่าวตามปกติครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้ครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์อาทิลานำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ